กลับมาช่วงนี้ชวนไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์การลงทุนในวันนี้กันหน่อยนะครับคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะครับคุณอภิชาติสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณโสพล และก็คุณอังคนางครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ปัจจัยที่น่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นเรื่องไหนจะเป็นเรื่องหนักที่สุดครับน่าจะเป็นการเมืองไหมครับคุณอภิชาติครับ
ก็การเมืองก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตานะครับภาพรวมวันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแกว่งแบบไซด์เวย์คือปัจจัยต่างประเทศกับราคาน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นลบเล็กน้อยนะครับ
อืม
แต่ว่าสถานการณ์การระบาดในประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาดูดีขึ้นนะครับ
อืม อ่า
วันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยก็ลดลงจากวันก่อนหน้านะครับ
ครับ
วันก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ 16,000 วันนี้อยู่ที่ 14,000 แล้วก็น้อยกว่าจำนวนผู้รักษาหาย อันนี้ก็อาจทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดในประเทศ แล้วก็อาจจะต้องจับตาเรื่องของการประชุมศบคด้วยนะครับว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยทางศบคก็บอกว่าอาจจะมีการพิจารณายกเลิกการใช้พรกฉุกเฉินครับผม
ค่ะ
อืม
อีกปัจจัยหนึ่งก็อย่างที่คุณโสพลบอกก็คือเรื่องของการประชุม
อืม
ครับ
รัฐสภานะครับ ว่าจะมีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3ครับผม
อือฮึ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าต้องน่าติดตามนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้เราก็ถ้าเกิดคำถามนี้ว่าถามผมว่า โหวตร่างวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ถ้าเกิดถามก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ย
คำตอบไม่เหมือนกัน
ค่ะ
น่าจะตอบได้เลยว่าน่าจะ
แน่
<laughs>
<laughs> น่าจะโหวตได้ผ่านนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
เออ
พอหลังจากมีเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้การโหวตร่างรัฐธรรมนูญวาระ3เนี่ยเกิดความไม่แน่นอนนะครับ
อือฮึค่ะ
อืมอืม
ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตากันนะครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นน่าจะทำให้กรอบการเคลื่อนไหวของ SET Index นั้นเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าจริงๆเช้าวันนี้ sentiment ในเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยบวกกันหมดเลยนะคะของเรานี่คือไปในทางไหนคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดเนี่ยมีแรงขายออกมาในช่วงท้ายหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เซ็ตเนี่ยลบไปถึง 11 จุดนะครับแต่ว่าแล้วก็มันปิดตรงแถวโซนแนวรับพอดีนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าวันนี้เนี่ย sentiment กับต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่า ต่างประเทศก็คือ ภูมิภาคนะครับ ที่ปรับมาเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเปิดบวกได้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็อาจจะต้องระวังแรงขาย
อ่า
เพราะว่านักลงทุนก็จะจับตาเรื่องของ การเมืองนะครับเรื่องของการ
อือฮึ
ไป
ปรับครมอืมอืม
การประชุมศบค แล้ว
อืม
อืม
ก็รวมถึงเรื่องของตัวการโหวตวาระ3ครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะอือฮึ
ครับครับครับ กลยุทธ์ที่แนะนำนักลงทุนในช่วงนี้ทางทิสโก้แนะนำนักลงทุนยังไงบ้างครับ
จริงๆตอนนี้เนี่ยเราก็แนะนำให้ลงทุนแบบ selective buy นะครับ
อืม
เราก็มองว่าเรื่องของธีมการฟื้นตัวเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักนะครับ เพราะหลังจากที่เรามีการคลายล็อกดาวน์นะครับ แล้วก็เราก็น่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐในช่วงปลายปีนี้นะครับ
ครับ
ทั้งในแง่ของการบริโภคแล้วก็การลงทุนด้วย ก็หุ้นที่น่าสนใจเนี่ยก็จะอิงกับ
อืม
ธีมการบริโภคนะครับ อย่างเช่นตัว AEON นะครับ เราก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 260 บาทนะครับ แล้วก็ตัวค้าปลีกนะครับอย่างเช่นตัว CRC ตัวนี้เราก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 40 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็พ่วงด้วยตัว Com7 ด้วยนะครับเพราะว่า Com7 เนี่ยก็คาดว่าจะได้อานิสงส์จากการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ต่างๆนะครับอันนี้เราก็คิดว่าแนวโน้มของความต้องการสินค้า
อืม
IT เนี่ยยังอยู่สูงด้วยนะครับ
ครับ
ก็เราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 83 บาทครับ
ครับ
ค่ะในระดับดัชนีปัจจุบันนี้สามารถที่จะเข้าได้เลยไหมคะทั้ง3ตัวที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
สำหรับ AEON เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยฟื้นตัวมาช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็เริ่มมีการพักตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าก็หาจังหวะสะสมได้นะครับเพราะว่าเรามองแนวโน้มช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะมีการที่จะปรับตัวขึ้นอยู่แต่ว่าอาจจะปรับตัวขึ้นไปไม่ไกลนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัว
ค่ะ
valuation เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตึงนะครับ
อือฮึ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย forward PE ปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 17 เท่าระดับที่
ค่ะ
163 ถึง 1640 ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดปรับตัวขึ้นไปไกลกว่านี้เนี่ยอาจจะดูแพงเหมือนกันเ
ครับ
ค่ะ
อืม
พราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหาจังหวะที่ตลาดพักฐานนะครับก็จังหวะสะสมได้ครับสำหรับตัว AEON
ครับ
อือฮึ
ส่วน CRC ก็น่าสนใจแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันกับตัว AEON เลยก็คือขึ้นมาดีดขึ้นมาตอนช่วงต้นเดือนนะครับแล้วก็เริ่มพักลงมาก็หาจังหวะสะสมได้ครับ
ครับ
ค่ะ
Com7 นี่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อาจจะหาจังหวะเพราะว่ามันจะมีปัจจัยกระตุ้นก็คือวันที่15หรือไงเนี่ยนะครับประมาณกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยทาง
ค่ะ ค่ะ
Apple เขาจะมีการเปิดตัว ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนกับ
อืม
อืมคอมเซเว่นค่ะ
ตัว Com7 ได้
ครับครับดูราคาคอมเซเว่นตอนนี้อยู่72บาท75ราคาเป้าหมายที่ทิสโก้ให้ไว้คือ83บาทก็ยังมี
อืม
upside ที่พอเหลืออยู่พอสมควรนะครับพี่อภิชาติครับ
ครับผมใช่เลยครับผมครับก็ถือว่าน่าสนใจครับ
อืม อืม ครับครับครับแล้วกลุ่มที่ตอนนี้ยังควรจะต้องละเอาไว้ก่อนไม่ควรจะเข้าไปตอนนี้มีกลุ่มไหนที่อยากจะเตือนนักลงทุนบ้างไหมครับ
อืมค่ะ
จริงๆเราก็รู้สึกจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพวก commodity นะครับเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจทางสหรัฐเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณที่จะชะลอตัวหรืออาจจะผ่านพีคไปแล้ว
ครับ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่ลดทอน QE tapering กับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระวังความผันผวนนะครับ
อืม ครับ
แล้วราคาน้ำมันเนี่ยผมคิดว่า มี downside มากกว่า upside ครับผมก็อาจจะให้ระวังกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันนะครับเพราะ
อืม ครับ
อือฮึ
ว่าราคาก็ปรับตัวหรือว่าขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วในช่วงต้นปีนะครับตอน
ครับ
ค่ะ
นี้ก็อาจจะต้องระวังกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่อยากให้ระวังหรือว่าอาจจะ underperform นะครับเพราะว่าก็คือกลุ่มพวกโรงไฟฟ้านะครับเพราะว่า
อืม
เรื่องของ bond yield เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะถูกก็จริงแต่อาจจะต้องลงทุนยาวนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าตัว
อืม
bond yield ที่ขึ้นเนี่ยอาจจะกดดันราคาหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ
อือฮึค่ะทีนี้มองภาพของการพักฐานของ
ครับ ครับ
SET Index รอบนี้เนี่ยจะลึกลงไปสักขนาดไหนคะคุณอภิชาติคะเพราะว่าหลายคนอาจจะรอเก็บหุ้นแล้วก็ถือได้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงอะค่ะ
คือทางเราเนี่ยก็มองถ้าเกิดเรามีโมเดล2ตัวนะครับโมเดลแรกเนี่ยจะเป็นโมเดลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ค่ะ
economic growth นะครับแล้วก็ลองหามาว่าถ้า economic growth ประมาณนี้เนี่ยแล้วระดับ SET Index จะเท่าไหร่อีกโมเดลหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโมเดลเกี่ยวกับ earning นะครับถ้า earning ประมาณนี้โมเดลเราก็มีการ พยากรณ์นะครับว่าระดับที่เหมาะสมของ SET Index เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
คือทั้ง2โมเดลเนี่ยก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะครับก็คือ เซ็ตเนี่ยน่าจะมี downside ไม่น่าต่ำกว่า 1,600 จุดในช่วงไตรมาส
อืม
4 นะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนแต่ upside เนี่ยก็อาจจะไม่เกิน 1,700 จุดเหมือนกันนะครับเราประเมินได้ประมาณสัก
ครับ
1,690 ซึ่งทั้ง 2โมเดลนี้ถือว่า
อืม
เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตลาดหุ้นเนี่ยจะปรับตัวขึ้นได้เนี่ยก็ต้องมีเรื่องของเศรษฐกิจที่จะเติบโตไปด้วยนะครับ
อือหือ
แล้วก็เรื่องของตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่น่าจะต้องรองรับด้วย
ครับ
เราก็คาดหวังนะครับว่าในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยน่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมก็น่าจะทำให้ตัวเรื่องของเศรษฐกิจกับเรื่องของกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
ครับครับ
อือหือค่ะอืม
คุณอภิชาติมองกลุ่มท่องเที่ยวยังไงบ้างครับเพราะว่าเห็นรัฐบาลมีแผนเปิดประเทศออกมาเป็นระยะระยะอยากจะให้ไปถึง35จังหวัดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับมามากขึ้นกว่าเดิมพอจะมีความหวังบ้างไหมครับในกลุ่มท่องเที่ยวครับ
กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าเป็นความหวังอยู่แล้วนะครับแล้วก็นักลงทุนก็น่าจะคิดถึงกลุ่มท่องเที่ยวเป็นหลัก
อืม ครับ
แต่ว่าผมอยากจะเตือนนะครับว่ากลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้ช้าอยู่นะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ราคาหุ้นอาจจะไปไกลเกินกว่าพื้นฐาน
อืม
คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการ reopening เนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มท่องเที่ยวอย่างเดียวครับก็มีกลุ่มพวกกลุ่มค้าปลีกกลุ่มห้างสรรพสินค้ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศผม
ครับ อืม ครับ
อือหือ
คิดว่ากลุ่มนี้เนี่ย น่าจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าคือผม
ค่ะ
อ๋อ
คิดว่าเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ย
อือหือ
นักท่องเที่ยวอาจจะมาช้ากว่าที่เราคิดไว้นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อย่างภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ต่ำกว่าเป้าไว้ครึ่งนึงเลยนะ
อืม
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างตัวนักท่องเที่ยวถ้าเราเปิดประเทศตามกำหนดเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะมาช้าเพราะจีนเนี่ยเขายังไม่ปล่อยคนออกมาเลย
ใช่
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วอาจจะฉีดเข็ม3ด้วยนะครับ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ทันช่วงตรุษจีนของ
อืม
ค่ะ
ปีหน้า
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสตรงนี้ไปเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังมี
อือหือ
downside ของเรื่องของการ ระบาดภายในประเทศอาจจะเป็น downside ด้วยแล้วก็คิดว่าท่องเที่ยวเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่า
อือหืออืม
ครับ
ค่ะ
ไปเล่นหรือไปสนใจกับกลุ่มพวก
ห้างสรรพสินค้าค้าปลีก CRC ที่เมื่อกี้บอกไว้
ใช่เกี่ยวกับ
อืม
อืม
การบริโภคในประเทศจะดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
ครับ
ได้ค่ะ
คิดว่า
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อยากให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันด้วย เรายังมีวิดีโอดีๆให้รับชมกันอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรายการแบบสดๆ ไปดูได้ที่ Facebook TNN Live นะครับ อีกหลากหลายช่องทางที่สามารถรับชมได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ชมกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ